ถ้ามีงบ 500 แต่อยากได้เตารีดไอน้ำจีแนะนำนี่เลย เตารีดไอน้ำแบบพกพาของแบรนด์ simplus เป็นเตารีดที่น้ำหนักเบาพับเก็บได้ และก็พกพาง่ายไม่เปลืองพื้นที่อีกด้วย จุดเด่นของเขาก็คือสามารถลดรอยยับได้รวดเร็วภายใน 5 นาที วิธีใช้ก็ง่ายมากเพียงแค่เติมน้ำลงไปในถัง จากนั้นก็นำไปใส่ไว้ที่เดิมแล้วก็กดปุ่มเปิดแค่นี้ก็สามารถนำไปรีดผ้าได้แล้ว เติมน้ำครั้งหนึ่งก็สามารถรีดได้ 4-6 ตัวเลยนะ มาดูกันว่าเตารีดอันแค่เนี้ยจะทำให้ผ้าเรียบได้จริงไหมเนี่ยทุกคนจีรีดไปไม่กี่ทีรอยยับก็คือหายไปเลยเอาจริง ๆ มันเรียบได้ไวมากอะทุกคนคือยังรีดไม่ถึง 5 นาทีเลย อีกอย่างที่จีชอบก็คือเราไม่ต้องยกโต๊ะรีดผ้ามาตั้งให้เปลืองพื้นที่เลยอ่ะ อันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะกับด้านที่ไม่ได้รีดกับที่รีดแล้ว ก็คือต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยไอ้ตรงรอยพับที่จีพับมาก็คือหายไปเลยอ่ะทุกคนนี่ขนาดรีดแค่แป๊บเดียวเองนะ จากนั้นก็รีดให้หมดทั้งตัวเลย เดี๋ยวจีก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูก่อนรีดกับหลังรีดนะว่าต่างกันยังไง นี่เลยทุกคนผลลัพธ์คือจึ้งมากเขารีดได้เรียบจริงๆนะ คือเป็นไอเทมที่จิ๋วแต่แจ๋วสุดๆ อีกอย่างสินค้ามีรับประกันเครื่องให้ด้วย 1 ปี ที่สำคัญ simplus ถ้าพังไม่ต้องรอส่งซ่อมเพราะว่าเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยทันที ของดีน่าใช้ขนาดนี้ต้องมีแล้วไหมอ่ะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะ จีปักตะกร้าไว้ให้แล้ว